สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับขนมปังยากิโซบะนะครับก็ตอนนี้ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็นี่จ้าเห็นนะครับกับขนมปังยากิโซบะนะครับในพวกแอนิเมชันหรือพวกการ์ตูนนะครับก็ในไทยนะครับพี่อันยังไม่เคยเห็นร้านไหนขายนะครับก็ใครเคยเห็นร้านขายก็บอกพี่อันด้วยเลยกันนะครับดังนั้นเนี่ยความปรารถนาในการมาญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะจ๊ะก็คือกินขนมปังกับยากิโซบะนี่เลยจ้านี่เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นขนมปังนะครับและข้างในนะครับก็จะเป็นยากิโซบะแต่เราดูดีๆนะจ๊ะมีอะไรบ้างเห็นไหมจ๊ะก็ก็จะมีอย่างนี้นะครับนี่มีนะครับขิงดองนะครับแล้วก็มีมายองเนสครับ โอเคนะกลิ่นก็หอมเป็นแบบกลิ่นยากิโซบะนะครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะอืม อืม อ่ะกินแล้วดูรสชาติได้ครับเขาบอกว่าเฮ้ยก็ทำค่อนข้างเนี่ยดีนะเนี่ยมีหน้านะครับในพวกการ์ตูนหนึ่งชอบมีการซื้อมากินกันนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับเมืองไทยเพื่อนไม่เห็นใครขายนะครับถ้าเกิดใครเห็นร้านไหนขายบอกเพื่อนด้วยแล้วกันอย่างแรกนะครับว่าเฮ้ย ขนมปังที่นี่โอเคนุ่มนะครับเกรดตามแบบขนมปังแบบพวกฮอทดอกอ่ะดังนั้น ขนมปังนี้ครับเฮ้ยมีความนุ่มนะครับซึ่งนุ่มในเกรดที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับถ้าเกิดในไทยเนี่ยก็ประมาณพวกเกรดพวกสามสิบเก้าบาทนะครับพวก ไอ้ขนมปังเนี้ยอย่างที่สองนะครับนี่จ้าในไส้ของยากิโซบะนะครับเวลากินไปปุ๊บเฮ้ยมันรู้สึกแบบซอสแบบเป็นซอสยากิโซบะแต่นะครับเวลากัดเนี่ย texture การกัดเฮ้ยมันเป็นเส้นยากิโซบะนะครับและคราวนี้มันก็ได้รสความเค็มความหวานใช่ไหมแล้วคราวนี้ถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกมันอร่อยก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณไปกินเรื่อยๆนะครับคุณจะแบบว่ามันเลี่ยนมันเจอแต่ความเป็นอะไรซอสยากิโซบะอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการตัดนะเลี่ยนด้วยนะครับนี่จ้าขิงดองนะครับก็มีความเปรี้ยวๆหวานๆนะครับโอเค ถือว่าทำได้ดีนะครับกับของตัวนี้นะครับ ที่ไทยน่าจะมีขายนะครับก็ไม่ได้ทำยากนี่ครับก็นี่เห็นไหมก็เป็นอย่างนี้ครับปุ๊บนี่แล้วก็เส้นยากิโซบะเอออย่างหนึ่งก็คือเส้นยากิโซบะของเขาค่อนข้างจะดีนะครับ เนี่ยเป็นแบบเส้นที่เอามาทำเส้นยากิโซบะเลยตรงนะครับจะไม่เหมือนเส้นยากิโซบะแบบอะไรตามงานวัดนะครับงานวัดบางทีอ่ะมันจะเป็นเส้นมาม่านะครับแล้วมาทำยากิโซบะแต่นี่คือเส้นยากิโซบะที่เป็นยากิโซบะยิงจ้าแล้วก็เอามานะครับใส่บนขนมปังนะครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ครับถือว่าทำได้ดีครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่มาญี่ปุ่นแล้วอยากจะกินนะครับเพราะเมืองไทยไม่เห็นใครทำขายนะมาเจอที่ญี่ปุ่นโอ้ดีใจมากนะเพราะเราดูในการ์ตูนนะครับมันก็แบบว่าแหมถ้าเกิดมาญี่ปุ่นสักครั้งนะต้องกินให้ได้กับของตัวนี้นะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เป็นเพียงนะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ